เรามาต่อคิวนะคะโอ้ยหน้าพัดลมพอดีเลยอะ มีคนแบบว่าตุ๊ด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 โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด ที่สองนะคะรู้สึกว่าโอเคมี ดีขึ้นนะคะก็คือมีการให้เข้ามาทางด้านหน้าทางด้านเดียวนะคะแล้วก็มานั่งจัดคิวกันตรงที่ข้างใต้อาคารยิมเนเซียมนะคะแล้วก็เขาจะปล่อยเป็นทีละแถวให้เราไปนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่เป็นทหารนะคะมาช่วยบริการว่าเออให้ให้เปิดหน้านี้ตลอดนะเดี๋ยวจะให้โชว์เจ้าหน้าที่หน้านี้หน้านี้ก็คือบอกเป็นจุดๆแล้วก็มาเดินตรวจเป็นแบบนี้ค่ะเราก็จะเห็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็อยู่ในความเรียบร้อยและ ทุกคนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ ใกล้ถึงแล้วเหลืออีกสองแถวอีกแถวเดียวก็ถึงเราแล้วนะคะตะกี้ก็พี่ธนะพี่ทหารเขาก็มาตรวจ เอกสารอันนี้นะคะว่า มันตรงไหมนะคะเพราะว่ามีคนแอบอ้างเอาบัตรประชาชนคนอื่นมาเขาก็เลยต้องตรวจย้ำนะคะว่าเป็นคนเดียวอุ๊ยใกล้ถึงแถวเราแล้วโอเค ไปกันแล้วนะจ๊ะ รอแถวแค่ยี่สิบกว่านาทีเราก็ได้ขึ้นแล้วนะจ๊ะ นะคะ โอ้ยคนเยอะมาก เราก็นั่งที่ตรงนี้ นี่ คนก็ทยอยขึ้นมาเรื่อยๆนะคะพอเขาตรวจเอกสารเสร็จเขาก็ปล่อยขึ้นมานั่งรอข้างบนนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้ก็คิดว่าจะนั่งรอไม่น่าจะนานนะคะแต่ที่ว่านานเนี่ยก็คือคนที่รอดูอาการสามสิบนาทีนะคะ ดูแพทย์พยาบาลเขาก็แข่งขัน แบบต้องให้กำลังใจเขานะคะ นี่เราหรือเปล่าวะอ้าวแต่แล้ว แล้วก็จะดูนะคะว่าเราจะเห็นเจ้านายเรานะคะเจ๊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 
ไปวัดแล้ว นะครับ
อ่ะไม่ทันได้นั่ง
เราต้องเตรียมให้พร้อมนะครับเอกสารเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ ถอดนะครับวัดความดัน
ที่ตรงตรวจสิทธิ์ของเรานะคะก็คือว่าพอไปดูในประวัติเราเป็นนามสกุลเดิมเขาก็จะเปลี่ยนให้เสร็จก่อนนะคะ คนที่แบบไม่เปลี่ยนอ่าเสร็จแล้วไปต่อค่ะ ไปจุดที่สี่นะคะเพื่อไป จุดในส่วนของซักประวัติคัดกรองประวัตินะคะ ไปมาแล้วเจ้านายเรา <laughs> โอ้ เก้าอี้น้ำเงินตรงนี้นะคะเขาก็ให้ไปซักประวัติแล้วแล้วก็ไปรอฉีดด้วยจ้า ขอขอนั่งห่างๆอ่าได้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 
ได้นะมาใกล้ๆถอยก่อน กติกาด้วยนะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องมีกฎกติกานะคะเราอยากให้ปลอดภัย
อ่า
ปลอดเชื้อนะคะเราก็ต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอนนี้เราไม่ต้องไปโทษใครแล้ว
ครั้งที่แล้ว มันไม่เจ็บแต่ครั้งนี้ก็กลัวๆอยู่
นะฮะต้องโทษตัวเราเองแล้วว่าเราไม่ใส่เพราะว่าช่วงนี้ อย่าลืมว่าทุกคนมันมีโทรศัพท์มือถือนะคะถ้าเกิดภาพเราหลุดไปนะคะเราอาจจะไปโทษคนอื่นไม่ได้ต้องโทษตัวเราเองนะคะว่าทำไมเราถึงไม่ใส่หน้ากาก
อ๋อมีนักข่าวข้างหลังด้วยนะคะ มาแล้วค่ะเข็ม ใช่จ้ะ ใช่
นะคะ
เข็มมาแล้วจ้ะเข็ม ไม่มองแต่ไม่มอง จ้ะ เข็มรอบนี้เจ็บ รู้สึกจึก โอเค ค่ะเสร็จแล
รอสาม้สิบนาทีนะคะ
ว จ้าขอบคุณค่ะ
ไปแล้วนะคะ จากการที่มาฉีดยานะจ๊ะ ตอนนี้เราก็จะกลับออฟฟิศแล้ว แวะซื้อ อะไรนะเฉาก๊วยนมสด
อันนี้เอาเอาลงอะไรนี่
หืม
เอาลง story อ่ะ
อืม ลง YouTube